สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ เส้นใต้บรรทัด เขียนโดยคุณจิตรกร บุษบา มานำเสนอครับ มีส้มไม่มีเทา เอาจริงสิ พรรคประชาชนภายใต้การนำของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ กำลังเผชิญกับแรงต้านจากสังคม การหาเสียงของเขาในหลายๆพื้นที่ ถูกปฏิเสธและถูกตั้งคำถาม โดยเฉพาะเรื่องสำคัญคือท่าทีของพรรคส้มต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และต่อกองทัพทหาร ล่าสุด การชูคำขวัญมีเราไม่มีเทา ก็ดูท่าว่าจะเป็นแค่ลมปากหรือคำโฆษณาที่ไม่น่าเชื่อถือ เมื่อผู้สมัครสสรายหนึ่งถูกตำรวจจับกุมตัวด้วยข้อหาฟอกเงินที่เกี่ยวพันกับการค้ายาเสพติด วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นำกำลังตำรวจเข้าขยายผลจับกุมเครือข่ายยาเสพติดชาวลาว โดยจับกุมผู้ต้องหาสองราย ซึ่งเป็นกรรมการผู้ถือหุ้นบริษัทเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินยาเสพติด ซึ่งตำรวจพบข้อมูลว่าบริษัทดังกล่าวมีเงินหมุนเวียนกว่า สองหมื่น ล้านบาท รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ บัญชี และเมื่อตรวจสอบเส้นทางการเงิน พบว่าโอนไปยังผู้สมัครนายบุญฤทธิ์เรารุ่งโรจน์หรือแบงค์ เป็นผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขต สามสิบสาม บางพลัดบางกอกน้อย ยกเว้นแขวงศิริราช พรรคประชาชน ต่อมานายพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์ กรรมการบริหารพรรคประชาชนแถลงข่าวด่วนเปลี่ยนตัวผู้สมัครว่า พรรคประชาชนได้ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของผู้สมัครทุกคนแล้ว ในกรณีของนายบุญฤทธิ์นั้นไม่มีการออกหมายเรียกแต่ออกเป็นหมายจับเลยในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พรรคได้ตรวจประวัติผู้สมัครทุกคนเสร็จสิ้นไปแล้ว พรรคจึงไม่ทราบเรื่องมาก่อน ต่อมา นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ได้ย้ำถึงเรื่องเช่นนี้กันว่า หมายจับของนายบุญฤทธิ์ออกมาวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ทำให้ไม่พบประวัติในระบบ อยากจะขอโทษประชาชนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและยืนยันว่า จะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิม หัวหน้าพรรคประชาชนระบุด้วยว่า ถึงแม้ว่ากรณีของบุญฤทธิ์จะยังไม่สิ้นสุดตามกฎหมาย แต่พรรคก็ได้ถอดถอนเขาออกโดยทันทีและยืนยันว่า พรรคจะไม่มีการปกป้องใดๆ พร้อมกับเชื่อว่ากรณีนี้จะไม่กระทบกับแคมเปญมีส้มไม่มีเทา พรรณิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าแม่ย่านางของคนสีส้มมีความเห็นต่อเรื่องนี้ว่า สิ่งนี้เป็นการพิสูจน์ถึงแคมเปญสีส้มไม่มีเทา ว่าไม่ใช่แค่สโลแกนหาเสียงแต่ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำ พร้อมกับขอโทษประชาชนทุกคนจากสิ่งที่เกิดขึ้น พรรคไม่สามารถการันตีได้ว่าทุกคนที่เข้ามาทำงานกับพรรคจะบริสุทธิ์ผุดผ่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราสามารถทำระบบที่ดีเมื่อตรวจสอบพบการกระทำผิดก็ดำเนินการโดยเร็วไม่มีละเว้นไม่เกรงใจใคร ไม่ว่าจะในฐานะพรรคการเมืองหรือรัฐบาล นี่คือมีส้มไม่มีเทา เมื่อไรเจอเทาเราจะจัดการทันทีไม่มีละเว้น พรรณิกาในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนระบุ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ ผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองหนีคดีอยู่ต่างประเทศตั้งข้อสังเกตถึงท่าทีของพรรคประชาชนว่าการขับสสที่มีปัญหาออกจากพรรคเพียงอย่างเดียวรวมถึงการขอโทษประชาชนอาจไม่เพียงพอ และต้องมีกระบวนการแก้ปัญหานี้มากกว่านี้ พรรคประชาชนมีปัญหาเรื่องการคัดสรรบุคลากรเป็นปัญหาเรื้อรังที่แก้ไม่ได้ จนนำไปสู่การขาดความไว้วางใจจากประชาชน แถมยังเกิดขึ้นหนึ่งเดือนก่อนการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ประชาชนจะมีภาพจำผู้สมัครสสคนนี้ รวมทั้งทำให้นโยบายพรรคมีส้มไม่มีเทากลายเป็นเรื่องน่าขำไปทันที นายอัษฎางค์ยมนาคนักวิชาการอิสระโพสต์เฟซบุ๊กเอ็ดดี้อัษฎางค์ถึงพรรคประชาชนว่า เมื่อจุดขายมาเป็นจุดตาย ส้มไม่ได้ปลอดเทาจริงเพียงแต่เทายังไม่ถูกจับได้เท่านั้นความว่า พรรคประชาชนสร้างแบรนด์ด้วยภาพลักษณ์ของความสะอาดใหม่และต่อต้านทุนสีเทาผู้มีอิทธิพล สโลแกนกาส้มล้มเทาเป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจน เมื่อคนของส้มกลายเป็นคนสีเทาเสียเองจุดขายเลยกลายเป็นจุดตาย ทำให้เกิดคำถามต่อสังคมว่าที่บอกว่าจะไปปราบคนโกงตัวเองสะอาดจริงหรือยัง การที่พรรคชูธงเรื่องข้อมูลแน่นรู้ทันคนโกงหรือมีการอภิปรายเรื่องทุนสีเทาอย่างดุเดือด แต่กลับไม่รู้ระแคะระคายภูมิหลังของผู้สมัครของตนเองที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายใหญ่ระดับฟอกเงิน สองหมื่น ล้านสะท้อนอะไร การแค่ขอโทษและเปลี่ยนตัวมันง่ายเกินไปสำหรับพรรคที่ตั้งมาตรฐานจริยธรรมไว้สูงกว่าพรรคอื่น การทำแบบนี้ไม่ได้ลบความจริงที่พรรคเคยโอบอุ้มหรือหลงเชื่อคนสีเทาเข้ามา นายบุญฤทธิ์เคยแสดงวิสัยทัศน์ต่อต้านการเมืองเก่าแต่ตัวเองกลับพัวพันคดีร้ายแรง จุดนี้ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของคำพูดสวยหรูของนักการเมือง มันตอกย้ำความเชื่อที่ว่า นักการเมืองก็เหมือนกันหมดหน้าไหว้หลังหลอกซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคพยายามต่อสู้มาตลอดว่าตนเองไม่เหมือนคนอื่น สโลแกนพรรคประชาชนชูจุดขายเรื่องความสะอาดการมีจุดด่างพร้อยเพียงแม้จุดเดียวจะเห็นชัดกว่าพรรคที่ไม่ได้ชูเรื่องนี้ ส้มไม่ได้ปลอดเทาจริงเพียงแต่เทายังไม่ถูกจับได้เท่านั้น ขณะที่เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สส ฉะเชิงเทราเขตสี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในสสที่มีบทบาทโดดเด่นในสภา ได้ถูกศาลอาญาพิพากษาจำคุก สอง ปี คดีปลอมใบสดสี่สิบสาม โดยตัดสินว่ามีความผิดฐานใช้เอกสารราชการปลอมและการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ขณะที่ข้อหาปลอมเอกสารราชการนั้นศาลมีคำสั่งยกฟ้องโดยนายจิรัฏฐ์ได้รับการประกันตัวสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์ โดยในเขตเลือกตั้งนี้พรรคประชาชนได้ส่งนางแพรวพัฒน์ทองสุวรรณ ภรรยาของนายจิรัฏฐ์ลงรับสมัครในการเลือกตั้งพร้อมยืนยันว่า เข้าสู่กระบวนการคัดเลือกตามปกติไม่ได้มีสิทธิพิเศษ สื่อมวลชนบางสำนักมองว่า นี่คือระบบพวกมากลากไปไม่เคยยอมรับความผิดตัวเองกรณีใช้สดสี่สิบสามปลอมแทนที่จะยอมรับผิด เพราะกระบวนการได้มาซึ่งเอกสารไม่มีใครหลอกใครได้ ขณะเกิดเรื่องเรียนจบปริญญาตรีแล้วและทุกคนในประเทศนี้รู้กระบวนการว่าการผ่อนผันการเกณฑ์ทหารทำอย่างไร แทนที่พรรคจะขอโทษตรวจสอบหรือลดการทำกิจกรรมจนกว่าจะพิสูจน์ข้อกล่าวหาได้ กลับฮือปกป้องแถมโจมตีฝ่ายที่ดำเนินคดี กลายเป็นคำถาม คำขวัญที่ว่า ถูกผู้มีอำนาจกลั่นแกล้งที่แท้เป็นวาทกรรมเบี่ยงเบนประเด็นที่ตัวเองทำผิดเองหรือไม่หลังพรรคประชาชนได้มีการประกาศรายชื่อว่าที่หนึ่งร้อยผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏชื่อของนายโชติศักดิ์อ่อนสูงนักกิจกรรมและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง และเกิดกระแสต่อต้านจากกรณีที่นายโชติศักดิ์เคยแสดงความเห็นในลักษณะวิพากษ์วิจารณ์ศาสนาอิสลาม และความเห็นลักษณะเหยียดเพศ ซึ่งในวันเดียวกันนั้นนายโชติศักดิ์ได้โพสต์ประกาศถอนตัวจากการเป็นผู้สมัคร ระบุเหตุผลว่าเพื่อไม่ให้ข้อถกเถียงที่เกี่ยวกับตนกระทบถึงพรรค ล่าสุด ปัญหาเกิดกับผู้สมัครสสสุพรรณบุรีนายสมเกียรติกู้เกียรติภูมิ ได้โพสต์ข้อความหาเสียงในเฟซบุ๊ก ผอ.สมเกียรติกู้เกียรติภูมิพรรคประชาชนสุพรรณบุรีเขตห้าว่า วันนี้ผอ.สมเกียรติบุญศรีประจัน พื้นที่ที่หลายๆคนรู้ว่าเป็นรังหลักของการเมืองแบบเดิมมานานกว่า ห้าสิบ ปี เราไม่ได้มาท้าทายใคร แต่มารับฟังชีวิตจริงของชาวบ้าน ได้ยินเสียงปัญหามากมาย โดยเฉพาะเรื่องสังคมผู้สูงวัยที่เพิ่มขึ้นทุกปี แต่ระบบรองรับยังไม่ทันความจริง นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าสุพรรณต้องคิดใหม่ทำใหม่ และดูแลกันให้ดีกว่านี้ การเปลี่ยนแปลงเริ่มได้จากการกล้าเดินเข้าไปฟัง ใต้โพสต์ดังกล่าวมีประชาชนรายหนึ่งได้เข้าไปสอบถามว่า ขอถามท่านผู้สมัครสสในฐานะเคยเป็นครูว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ผอ.คนหนึ่ง ที่ทำโทษนักเรียนอายุสิบขวบที่เท้าเจ็บแล้วไม่สามารถใส่รองเท้าผ้าใบไปโรงเรียนได้ และได้ใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียน แล้วถูกผอ.คนหนึ่งทำโทษโดยการให้นำรองเท้าผูกเชือกแขวนคอเดินเท้าเปล่าตลอดทั้งวัน อยากทราบความเห็นครับ ทำให้นายสมเกียรติตอบกลับว่า ในฐานะที่ผมเคยเป็นครูมาก่อน ผมรู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์นี้ครับ เด็กอายุเพียงสิบขวบควรได้รับความเข้าใจและการดูแล ไม่ใช่การลงโทษที่กระทบทั้งร่างกายและจิตใจ โรงเรียนควรเป็นพื้นที่ปลอดภัย ใช้เหตุผลเมตตา และคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเด็กเป็นหลัก หากมีปัญหาควรพูดคุย หาทางช่วยเหลือมากกว่าการทำโทษให้เกิดความอับอาย ผมเชื่อว่าการศึกษาไทยต้องยืนอยู่บนความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัวครับ ฝากเบอร์สี่ด้วยนะครับ จากนั้นประชาชนดังกล่าวได้มาแสดงความเห็นตอบกลับว่า แต่ทำไมคุณถึงทำกับผมในวัยเด็กแบบนั้นล่ะครับ ถ้าคอมเมนต์นี้ผอ.สมเกียรติเป็นคนมาตอบเอง ผมเชื่อว่าคอมเมนต์แบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ ต่อมาความเห็นดังกล่าวได้ถูกลบไปแล้ว ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความเห็นอย่างดุเดือด เช่นถ้าผิดจริงควรจะขอโทษไม่ใช่ลบคอมเมนต์ ถ้าไม่จริงก็แค่ชี้แจง คุณใช้วิธีที่ผิดครับ ต้องชี้แจงแล้วครับว่าจริงหรือไม่จริง ถ้าเป็นเรื่องจริงควรสมัครใจลาออกเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับพรรค คุณพี่ต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับปัญหานะครับ สิ่งนี้โลกยุคใหม่ให้ความสำคัญ ไม่ใช่ลบคอมเมนต์ เก็บปัญหาไว้ใต้พรม ใช้วิธีแบบคนรุ่นก่อน แบบนี้คนรุ่นใหม่รับไม่ได้ครับ โอ้โห ลบคอมเมนต์เฉย แต่คงไม่ทันแล้วล่ะ ลบทำไมจ๊ะงอก และมีการแท็กเพจพรรคประชาชนแล้วระบุข้อความว่า ฝากทางพรรคดูข้อมูลด้วยนะคะ เป็นต้นล่าสุด นายสมเกียรติโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวระบุว่า คำแถลงการของนายสมเกียรติกู้เกียรติภูมิ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสุพรรณบุรีเขตห้า ผมนายสมเกียรติกู้เกียรติภูมิ ขอแถลงต่อสาธารณชนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเด็กคนหนึ่ง และกลายเป็นบาดแผลทางความรู้สึกที่เขาจดจำมาจนถึงปัจจุบัน ผมขอยอมรับโดยตรงว่า แม้ผมจะไม่สามารถระลึกถึงรายละเอียดของการกระทำในเหตุการณ์ดังกล่าวได้อย่างชัดเจน แต่จากการกระทบที่ผู้เสียหายได้รับ และความรู้สึกที่ยังคงฝังอยู่ในใจของเขา ผมตระหนักได้ดีว่าเหตุการณ์นั้นได้สร้างความเจ็บปวดขึ้น ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ผมได้ติดต่อและกล่าวคำขอโทษต่อผู้เสียหายเป็นการส่วนตัวแล้ว ทั้งนี้อดีตนักเรียนท่านนั้นได้รับคำขอโทษของผมแล้ว ผมขอใช้โอกาสนี้ย้ำว่า ผมจะนำบทเรียนจากเหตุการณ์ในอดีตมาเป็นเครื่องเตือนใจในการดำเนินชีวิต การทำงาน และการรับใช้สังคมด้วยความระมัดระวัง และผมขอความกรุณาต่อทุกคน รบกวนไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของผู้เสียหาย กล่าวหา หรือใช้คำพูดในทางที่ไม่เหมาะสมให้เสียชื่อเสียง ผมขอขอบคุณทุกเสียงสะท้อน และขอยืนยันว่า ทั้งการศึกษาและการเมืองควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะต่อเด็กและเยาวชน สรุป ทั้งหมดนี้นำมาสู่คำถามกับพรรคประชาชนว่า การประกาศว่ามีเราไม่มีเทานั้น ได้ทำความสะอาดในพรรคตัวเองให้เกลี้ยงเกลาดีพอแล้วหรือยัง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า
สวัสดีครับ
ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ